โอเคผมสวัสดีครับ พบกับหนึ่งนกเขาใหญ่แล้วนะครับ วันนี้มาต่อนกครับ ตัวนี้หมายหนองโลงครับผม ใช้กล้องติดพะเนียดครับผมวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันครับผม โอเคครับ ครับผม เหยียบคอน แต่ไม่ลั่นครับ นึกว่าจะไม่ได้ละมันเหยียบเนาะเนาะ <laughs> เหยียบคอนยังไม่ลั่นครับ สุดท้ายก็ลั่นครับผม เดี๋ยวมาดูตัวกันครับผม ตัวแรกครับ เฉลยตัวแรกมาแล้วครับผมน้องแกะให้ดูครับ ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะวันนี้ เอาละเอาละ นี่ครับ เฉลย ตัวแรกครับ นกหนองโลงนะครับ ขนาดปีกแน่นๆนี่ครับ โอ้ นก อายุยังน้อยอยู่นะ นี่แหละ มันหมาแล้วครับ เฉลยตัวแรกครับผม โอเคครับ ไปกันต่อครับ ครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อีกแต้มหนึ่งนะครับ ต่อต้นยูคาครับ ตรงนี้ครับใกล้ๆ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ครับ ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับผม ครับผม นี่เป็นนกของสิบสามนะครับ เพิ่งได้ตัวแรกเลย นี่ครับ สวยอยู่ครับ ลายสวยดีครับ เดี๋ยวเอาให้ชมครับผม แกะให้ชมครับ ทีละมาเรื่อยๆครับ ไม่คิดว่ามันจะได้ ไม่ได้ตั้งกล้องนะ ตัวนี้คารมดี ครับคารมดีครับผมตัวนี้ นกคลองสิบสามนะครับ ครับตัวแข็งโป๊กเลยครับ ครามเยอะอยู่ครับ โอ้แข้ง นกเก่าอยู่ครับผมเนี่ย อ่ะ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาครับ <laughs> แก้วขี้เกียจแล้ว จะถ่ายขน อืม โอเคครับมันมาแล้วครับผม นะเอาไหม มาครับผม ครับผม มาคลองสิบสามนะครับ ก็ต่อไว้ตรงนี้เสาไฟนะครับผม ก็ขันแล้วแต่ยังไม่มีนกป่าเลยครับ แต่ผมได้ยินเสียง อันนี้ใบไม้อยู่ข้างหลัง เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่นะครับ เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หันไปผมก็เห็นนี่เลยครับผมนี่เลย นี่คือลูกนกครับ นี่ครับ น่าจะเป็นนกเขาใหญ่ครับผม ร่วงอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้รังมันอยู่แถวไหนครับ รังมันน่าจะอยู่แถวๆบนกิ่งนี้แหละครับ ต้นไม้นี่แหละครับ เมื่อร่วงลงแถวนี้เนาะ ผมพยายามมองดูครับรังมัน แต่เมื่อกี้ผมเห็นแม่มันบินไปบินมาอยู่แถวนี้ครับ ทำลูกตกแล้วเอาแล้วผมจะเอาไปเลี้ยงแหละตัวเนี้ย น่าจะใช่เขาใหญ่เนาะ นี่ครับดูชัดๆน่าจะใช่เขาใหญ่แหละผมว่านะ อืมดูขนดูอะไรมันนะ ไป มาอยู่ด้วยกันดิ เป็นนกลูกป้อนผมละเอาตัวเนี้ยเอา อืม มันดูแข็งแล้วนะ ไปทำเป็นนกลูกป้อนแล้วครับผม โอเคไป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  ว่ามัน ขึ้นคอนขึ้นรังมันไม่ได้แล้วแหละ ผมเอาไปแล้วกันเป็นลูกโทนแล้วมั้งเนี่ย นะ อืมโอเคครับผม อืม หาถุงมาใส่นะครับ นี่ไปก่อนเนาะ ก็นี่ครับคือ ผลงานวันนี้ครับ แก้วมังกรครับ กินอย่างเดียวเลยมันหิว นกมันถ่ายขนนะมันเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ก็ถึงเที่ยงครับกองกลับแล้วครับ ได้นกลูกป้อนไปเลี้ยงครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ เอาสองตัวตัวนี้มีคันลมอยู่ตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ